พาพี่น้องมึงดอกไงจ้ะ
โอ้ต้องงามแท้ยุงเต็มโอ้โหอันยุงอยู่ใต้ดอก
อืม ยุงตอมเห็ดจ้ะพี่น้องโอ้ยน้องเห็ดปวก เห็ดปวกดำยักษ์สัตว์พี่น้องอ้ายน่ะ
พวกดำ ของบ่เห็นโดนแล้วเนาะ
เห็ดปวกภูเรือจ้ะพี่น้องจ้ะ
ตั้งแต่ตอน
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
พอกับบ่าวสาวไทเลยนะจ้ะพี่น้องจ้ะมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดขมจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าเห็ดขมออกจ้ะเมื่อวานนี้เพิ่นมาหาเห็ดขมได้หลายนะจ้ะพี่น้องจ้ะ
ภูเรือครับพี่น้อง
อยู่ภูเรือนะจ้ะพี่น้องพาซาดจ้ะ
บรรยากาศดีขนาด
เบิ่งบรรยากาศเอามาน้อยมานำนะจ้ะพี่น้อง
ไป
ไปลุ้นนำกันจ้าพี่น้องจ้ะไป
บอกไปลงที่พี่น้องไปตามมานี่แล้วนี่ไหม
ไปได้ลูก เมารถแล้วหิวข้าวเลยข้างในจ้ะพี่น้องมื้อนี้วันที่สิบสองนะจ๊ะพี่น้องจ้ะสิบสองกันยา <laughs> บรรยากาศดีดีจ้ะพี่น้องภูผาซาดจ้ะหนาวเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะอยากมาแล้วให้จนไปกรีดยางตั้งแต่ห้าโมงจ้ะพี่น้องกรีดยางห้าโมงแล้วไปยอดก็ตีสี่นะจ๊ะแล้วก็มานำพ่อกับแม่นะจ๊ะ
รถได้ได้รถพี่น้อง
รถนับรถขึ้นมานั้นมีสิบสามสิบสี่คันพุ่นนะจ๊ะพี่น้องจ้ะเมื่อวานนี้เพิ่นเอาไปพุ่นละสองสามตาพุ่นนะจ๊ะมื้อนี้มาเบิ่งนำกันว่าอีได้บ่นะจ๊ะโอ้ยน้องเห็ดปวก เห็ดปวกดำยักษ์สัตว์พี่น้องอ้ายน่ะ
พวกดำ ของบ่เห็นโดนแล้วเนาะ
เห็ดปวกภูเรือจ้ะพี่น้องจ้ะ
ตั้งแต่ตอนมาใหม่ๆเนาะขาสั้น
เอ้าแต่ว่าขายาวเนาะตอนแรกบ่รู้ว่าเป็นเห็ดปวกจ้ะพี่น้องเป็นสีดำๆนะจ๊ะเห็ดปวกตาบแล้วก็บ่หัวแหลมหอมเนาะ
บ่บางดอกกระแลมอยู่คุ้ม
ยังแจ้งเฮ็ดจ้ะพี่น้องออกใหญ่ๆจ้ะพี่น้องบ่แม่นออกใหญ่ออกหลายอยู่จ้ะพี่น้องเฮามาช้า
เหลวไปได้ใช่นี่มัน
เฮามาช้าแล้วได้มาเล่นนะจ๊ะจีน้อยก็ฮักหลายอยู่ไว้ให้เขาใหญ่ไปต่อจ้ะพี่น้อง เด้ เพีย เป็นหมู่ยังมีเป็นหมู่ให้ได้เก็บอยู่
ได้
อู้ใหญ่อีกอ่ะ ว้าแม่นหมดเลย
อืมกำลังโอ้ดอกนี้งามจังเห็นบ่
ว้าพี่น้องดอกนี้จ้ะ เพิ่นมาก่อนเพิ่นอีได้หลาย อันเมื่อวานนี้ไทบ้านอันบ้านอ้ายนะจ๊ะพี่น้อง เด็กน้อยจะมานำเพิ่นเนาะได้ซ่องกับตาจ้ะพี่น้องเฮามาแต่เรียได้หุ่ละตานึงเนาะแต่ยามออกหลายๆเขาแล้วบ่บ่มาเนาะจ้ะ มาวันที่ห้าอัน เห็นจีจ้ะพี่น้องแล้วหักบ่มาอีกจนวันที่สิบสองเพิ่นเก็บจนเช้า จนอันเห็นแต่ขาเนาะจ้ะ จนมีดอกบานเต็มแล้วเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
หอยปาดขาจนอีเหน่า
<laughs> เฮาเราบ่มาเนาะยามมันออกนะเนาะ เห็นจีไว้น่าจะมานะจ๊ะ
เรียกไล่ครับพี่น้อง
กำลังหาเงิน หาเงินซื้อปุ๋ยไปหว่านเนาะจ้ะอายอยู่ดากอายนี่เอาบ่เนี่ย เว้ย
เรียกเอา เอาแต่ดอกใหญ่ๆจังหน่อยดอกน้อยก็เอาไว้ให้มันใหญ่ นี่ได้พี่น้องแซ่บครับสำนี้ครับ
ตุปุตีปีเนาะ เมื่อใดมันออกใหญ่ๆไว้บ่ได้ถ่ายนะจ๊ะ
มีเกิด
มีอันเดียว แม่ฮอดบ่ได้เอามีดมาจ้ะพี่น้อง
มี มีเก็บเห็ดกับเฮียพี่น้องเดี๋ยวมีทางมาครับ
อืมลอก
เห็ดก้อนเห็ดก้อนเอาเอา
อายเฮ็ดโก ขอหน้าเนี่ยเอาไปแกงใส่กับเห็ดปวกจ้ะพี่น้อง
เดี๋ยวก็ได้อีก
ปัง <laughs> คันเก็บเห็ดจอดเก็บเห็ดเลยโดดใส่นะจ๊ะพี่น้อง มึงดอกนี้ล่าบ่เอาบ่
เอาเอา
พี่น้องอายว่า หอยเขาเจ้าปาดค่าเฮ็ดคัน คันแม่นอันสายตาน่ะเต็มตาพอนะพี่น้อง
ต้องเก็บต้องใส่ไง
พาพี่น้องมึงดอกไงจ้ะ
โอ้ดอกนี้งามแท้ยุงเต็ม
อืม
โอ้ยุง อันยุงอยู่ใต้ดอก
ยุงตอมเห็ดจ้ะพี่น้อง
เอาอีแด่อะเอานางเฮ็ดให้ยังน่ะ
<laughs> เหลือไว้ให้แต่ในกอหญ้าจ้ะพี่น้อง อายหายดิ พี่น้องเบิ่งตอนนุ่งทายอยู่นะจ๊ะ <laughs> นั่งอยู่คือนี่เนาะ
มีกล้วยจังวะ เฮ็ดอยู่ไส มามิ
นี่จ้ะพี่น้องอ่างอาบน้ำเพิ่นนะจ๊ะ เห็ดผึ้งข่าลายจ้ะพี่น้อง
สองดอกอยู่
โอ้ยอยู่อีกอะ เข้าไปเอาไปไอ้
เห็ดขมพี่น้อง ไม่เพีย
เห็ดผึ้งข่าลายนะจ๊ะพี่น้อง
เออโอ้หนังมา
เห็ดไตเบียร์จ้ะพี่น้องจ้ะ
โอ้งามแท้เด้ออีหยัง เป็นตาแซ่บแท้ บ่เคยกินครับเนี่ย
เห็ดปวกดำจ้ะพี่น้อง
ได้เจียวอยู่ ข้าน
เห็ดผึ้งหวานจ้ะพี่น้อง นกไงจ้ะ ให้ดอก
เอาบ่ได้ขึ้นไปเบิ่งทางเทิงเนาะ
หมูจักซื้อได้แท้นะจ้ะพี่น้องแต่ว่าแกงหวานจ้ะ
โอ้ไปแกงสิเห็ดผึ้ง อะไรครับ อีกหนึ่งดอกนะครับพี่น้อง อุ้ยเฮานี่ไปแบบโอ้หัก
ต้มได้อยู่
ไปผสมกันเนาะ
เอาไปผสมกันจ้ะพี่น้องดอกเท่าดอกบ่เท่านี่จ้ะ
สีอะไรไหม เอาซ้ำนี้พี่น้อง ดอกน้อยเฮ็ด อู้ไว้อันนี้ดำคือไม่ดี
อ่ะเป็นไข่ไอ้
ให้มาถ่ายรูปก่อน
เอ๊ะไข่
มาถ่ายรูป ถ่ายรูปไว้เห็นนะปก เดี๋ยวมีกล้อง
อืมออกมาเป็นเงาเลยจ้ะพี่น้อง
น้ำน้ำเดี๋ยว
น้ำคือจังต้นดอกกุหลาบเลย
เออต้นน้ำตัวนี้
ปังอย่าไปนะลูก
พวกเจาะไฟ
อย่าไปไกลนะลูก พี่น้อง ดอกสีม่วงดิ
เออเออเออ
กลมกลืนเนาะ
สีกันใบไม้เลย ไข่
ขึ้นไปหึงสิว่ามีอยู่นะไอ้ อืม
มีบ่
อืม
ลงไปด้วย
จ้ะพี่น้องฝนตกจ้า อีหยังกลับรถแล้วนะจ้ะพี่น้องเมื่อแรกก็อีไปต่อจ้ะ ขึ้นมาได้นอนยังเราฝนตกแห้งขึ้นแห้งขึ้นที่ต้นมาน้อยจ้ะ ไปรถก็น่าจ้ะพี่น้องจ้ะ บ่แม่นยามมื้อเช้าจ้ะพี่น้องจ้ะ สี่โมงครึ่งเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ มืดคือลือเลยจ้ะบ่เห็นหุ่งหยังก็เลยพากันย่างกลับรถจ้ะ จ้าพี่น้องผลงานของเฮาจ้าจ้ะ เห็ดขมเห็ดเครื่องเห็ดผึ้งจ้ะพี่น้องเอาไปแกงจ้ะแล้วก็ได้เห็ดปวกตาพี่น้องจ้ะพี่น้องจ้ะเห็ดปวกดำจ้ะ จะไปแล้วไปแล้วนะจ้ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ น้ำนี่ เปียก งอกงอก